วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับผม
สบายจ้ะโอ้โหถ่ายหน้า
วันนี้เราจะสัมภาษณ์กันนะครับ คุณรู้สึกยังไงกับสล็อตแตกครับ
วันนี้จัดดีครับผมไม่ได้กินดีทุกคนครับผม
ครับ โอ้แต่
วันนี้กินปลา
รอบที่แล้วซื้ออะไรมาเลี้ยงเพื่อนๆครับ
พิซซ่าครับผมพิซซ่า
พิซซ่าอะไรครับ
พิซซ่าฮัทไงพิซซ่าใช่ครับผมพิซซ่า
อ๋อพิซซ่าฮัท โอ้ยเป็นไงแตกเท่าไหร่แตกเท่าไหร่รอบที่แล้ว
เราจะแปด1,600ครับผม1,600
1,600แล้วรอบสองแล้วครับ
500ครับผม
500
500กินปลา
กินปลานะครับ
1,500กินพิซซ่าครับผม
เรารอบสองนะครับ รอบแรกเราไม่มีภาพเราไม่ได้อัดนะครับ
นี่มั่ง
รอบแรก
สางอยู่
สร้างอยู่อ่ะ
พิซซ่าพิซซ่า
รอบแรกเราก็ยังมีพิซซ่าอยู่นะครับอันนี้จะเป็นของฝาก
อันนี้ของฝาก ยังไม่ได้ไปส่งครับของฝากยังไม่ได้ไปส่ง
ให้กับสยามเฟสนะครับผม
ไอ้กิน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 
ก็ อันนี้คือรอบสอง
มา
นี่ก็คือเพื่อนๆของเรานะครับผม
เรามึงถ่ายไปก่อนมึงก็
ทีมงานสายลุย
ถ่ายไปเลย
งานไม่มีแต่มีเงินซื้อปลาซื้อพิซซ่านะครับ
ถ่ายไปเรื่อย ใช่ครับผมโอ้โห
เอาแล้วเอาอะไรใส่น้ำจิ้มวะ
ตายไปเรื่อยๆเลย
หายไปเรื่อยๆ
อืม
เต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่ตามสบายตามสบายครับผม
แล้วเราจะเอาอะไรตักน้ำจิ้มอ่ะ ใส่กันเลย
เต็มที่กันเลย
แล้วเราจะเอาอะไรตักน้ำจิ้ม
ยังไงอ่ะ
น้ำจิ้มก็เทใส่นั่นไง
แล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่เวลาเราตักน้ำจิ้มราด
ใช่เดี๋ยวนะ
ก็เราก็จะสัมภาษณ์กันต่อนะครับ
ยังไงเนี่ย
นี่
คืนนี้จะเล่นอีกไหมครับ
ตัดต้นขวดเลย
คืนนี้เราต้องพอก่อนแล้ว
พอก่อนนะครับเพราะว่า
ได้เลิก
นี่ขวดวะ
แตกมา 2,000 กว่าบาทแล้ว
นี่เลยตัดแบบประมาณแค่
เยอะเลย
โอ้โหขยะ
นี้วะ
บิดละ5 บาทบิดละ5
นั่นแหละ
บาทแตก 2,000 กว่าบาท
ไม่มีมีด
ไม่มีนี่วะ
ก็ น่าจะพอเท่านี้
อันนี้ขยันถ่ายรูปจริงขยันถ่ายวิดีโอครับผม มา
อันนี้ดูโฉมหน้าไว้นะครับคนแต่ง
จะถ่ายหน้า
ตำรวจได้ตามถูก
ตำรวจได้ตาม
โดนจับกันมากระโดดช่วยกันพอดี นี่ทุกคนนะครับตำรวจถ้าจับก็จับทุกคนนะอย่าจับผมคนเดียวนะจับทุกคนนะครับ จับทุกคนนะครับจับทุกคน อ่ะกูก็เล่นกล้องอ่ะพอใจยังอ่ะโพท่าโพท่า
ยัง ครับโพธาไว้เลยโพธาโพธาโอ้
โพท่า แดบแดบ
ย
แดบ
ก็สรุป
สรุป
สุดท้ายคือก่อนจะปิดวิดีโอนี้
ไม่เอาตั้งไว้อีกอันหนึ่ง
สรุปว่าไง
สรุปว่าครับผม
เอาผักมาหน่อยหรือว่า
เอาคำคมเหรอ
ในมือ
คำคม
ได้ถุงเลยอ่ะ
ชีวิตมีค่า อย่าซ่ากับประยุทธ์จันทร์โอชา
มาดิ นี่เลยฝากไว้นี่
เอาละครับอันนี้ถ้าติดคุกก็ติดคนเดียวนะครับผม
ชีวิตก็อย่าซ่ากับประยุทธ์จันทร์โอชา
โอเคเราก็จะไป
นี่มันน้ำจิ้มอะไรสองอย่างวะ
เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม
ซีฟู้ดอ่ะ
บ๊ายบาย